สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องบ้านอะมิโน ชาแนลของเรานะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ได้กดติดตามหรือว่ากดไลค์หลายท่านก็ต้องขอบคุณมากๆที่ช่วยแชร์ให้อีกต่างหากนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือที่กำลังเข้ามาติดตามเป็นครั้งแรกนะครับ กรุณาช่วยนะครับ กด ติดตาม กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆที่เราจะนำเสนอต่อไป และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีปัญหาที่เจอร่วมกัน และก็เหมือนกับผ่านศึกสงครามมาร่วมกัน นั่นก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพจากโรคระบาดคือโควิดนะครับ ซึ่งมีการระบาดหนัก จนถึงณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าได้ทุเลาเบาบางลงไป แต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับมันให้ได้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา หลังตั้งแต่ปลายปี 2019 ตั้งแต่ธันวาที่เราเจอผู้ป่วยนะครับโควิดขึ้นมาในโลกนะครับ จนถึงปัจจุบันก็กระทบกับคน ที่ติดเชื้ออยู่ถึง 534 ล้านคน นะครับ ทั่วโลก 534 ล้านคน เสียชีวิตไป 6,300,000 คน ส่วนในเมืองไทยเราเองก็ติดเชื้อกันมากถึงนะครับ 4.48 ล้านคน เสียชีวิตจนถึงณปัจจุบันก็ตกร่วม 30,000 คนนะครับ ซึ่งก็ไม่น้อยนะครับ ซึ่งเราก็ผ่านวิกฤตช่วงนั้นกันมา ช่วงนี้ก็ทุเลาเบาบางลงไป ปัญหาที่ตามมาคือจำนวนผู้ติดเชื้อที่มากมายขนาดนั้นนะครับ หลังจากป่วยเป็นโควิดหรือติดเชื้อมา หลายคนหรือส่วนใหญ่เองจะรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยจะเหมือนเดิม จะมีปัญหาเรื่องอ่อนล้า รู้สึกตัวเองเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ทำอะไรนิดหน่อยๆก็รู้สึกเหนื่อย เพลีย ทำงานหนักไม่ค่อยจะได้ มีแต่อยากจะหลับ มีแบบอยากจะง่วงนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยของคนที่หายป่วยจากโควิด มีหลายๆมหาวิทยาลัยแพทย์ซึ่งมีชื่อเสียงของโลกนะครับ ก็ได้มีทำการวิจัยเกี่ยวกับหลังจากป่วยโควิดออกมา มันจะกระทบกับสุขภาพของเราอย่างไงบ้างนะครับ มีงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ของประเทศอังกฤษนะครับ พบว่านะครับ 7 คนใน 10 คนที่ติดโควิดที่ป่วยเป็นโควิดออกมา จะมีปัญหาด้านสมาธิและเรื่องของความจำนานหลายเดือนทีเดียวหรือเป็นปีๆนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการทดสอบติดตามผู้ป่วยนะครับโควิดจำนวนถึง 181 คน ติดตามกันถึง 18 เดือนนะครับ พบว่านะครับ 78% ของจำนวนคนที่ทำการวิจัยครับ ปรากฏว่าไม่มีสมาธิหลังจากป่วยโควิดออกมาไม่มีสมาธิความจำสับสน ส่วนอีก 69% จะเกิดปัญหาสมองเหนื่อยล้านะครับสมองเหนื่อยล้านี่มันเป็นยังไงนะครับ เราจะรู้สึกมึนๆหัวรู้สึกตื้อๆความจำสั้นนะครับไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้เลย รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ความคิด วิเคราะห์ต่างๆลดลงช้าลง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อทำงานในระยะยาวได้นะครับไปจนถึงเป็นการเริ่มต้นของโรคร้ายแรงต่างๆโรคเครียด หรืออาจจะถึงขั้นเกิดสภาวะสมองเสื่อมก่อนวัยก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนอีก 68% ที่มีปัญหาทางด้านสมองก็คือมีอาการหลงลืมอ๋อตอนนี้ปัญหาค่อนข้างจะเยอะเรื่องหลงลืมนี่เป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าปัญหา ที่มักจะเกิดขึ้นกับคนเราถึงแม้ว่าไม่ได้ติดโควิด พออายุมากขึ้นนะครับหรือมีเรื่องอะไรคิดมากขึ้นพักผ่อนน้อยก็เกิดภาวะหลงลืมและยังมีอีก 60% มีปัญหาในเรื่องหาคำพูดนะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยยากขึ้น คือพูดอะไรไม่ค่อยถูกนึกศัพท์ไม่ค่อยออก เห็นอะไรบางอย่างหรือว่าเวลาจะพูดอะไรนะครับคิดจะพูดอีกแบบแต่ว่าเวลาพูดก็พูดไปอีกแบบ อันนี้มีปัญหามากถึง 60% หรือบางทีมันก็นึกศัพท์ไม่ค่อยออกมันก็ตื้อๆมึนๆงงๆนั่นคือปัญหาที่ผลกระทบ จากภาวะโควิด7 ใน 10 รายจะมีปัญหาเรื่องทางด้านสมอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับเป็นเรื่องที่ต้องฟื้นฟูเพราะในอนาคตถึงแม้ร่างกายเราแข็งแรงแต่ถ้าสมองเราไม่ค่อยดี มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับมันก็จะกลายเป็นภาระของคนอื่นไป จากงานวิจัยชิ้นนี้เขาระบุว่าอีกถึง 75% ของผู้ที่ติดโควิดออกมา จะไม่สามารถทำงานได้ปกติเป็นเวลานานก็คือจะกระทบกับการทำงานเราไม่ค่อยเหมือนเดิมไปอีกนานทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเร่งฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้กลับมาถึงแม้ว่าการระบาด มันจะผ่านพ้นไปในรุนแรงนะครับ แต่ปัญหาการฟื้นฟูเหมือนเราทำสงคราม นะครับหลังจากที่เรารบกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสขึ้นมาปัญหาคือการบอบช้ำของร่างกายปัญหาคือการเสียสมดุลโดยเฉพาะระบบภูมิต้านทานต่างๆมันก็สูญเสียไปเพราะฉะนั้นร่างกายพอเสร็จสงคราม เราก็กลับมาฟื้นฟูนะครับ มันมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับ ของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ ซึ่งจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเขาก็ได้เผยแพร่งานวิจัยชิ้นหนึ่งออกมา ที่เขาวิจัยในระหว่างผู้ป่วยที่ติดโควิด ว่ามันมีผลยังไงร่างกายในระหว่างที่ติดโควิดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับภาวะร่างกายของคนเรา โดยเขาศึกษานะครับจากคนที่ติดโควิดจำนวน112คน โดยที่จัด112คนนี้นะครับออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆโดยกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่ติดโควิดแต่ไม่มีอาการ กลุ่มที่2ติดโควิดแต่มีอาการน้อย กลุ่มที่3ก็มีอาการปานกลาง ส่วนกลุ่มที่4เป็นกลุ่มที่มีปัญหารุนแรงหรือขั้นวิกฤตนะครับ เขาก็ตรวจดู ในร่างกายดูจำนวนการเผาผลาญ กรดอะมิโน หรือโปรตีนเพราะงานวิจัยชิ้นนี้เน้นความสำคัญเกี่ยวกับพวกโปรตีนและกรดอะมิโนในร่างกายเพราะว่าอะมิโนหรือโปรตีนเนี่ยเป็นมีส่วนสำคัญมากในระบบภูมิต้านทานและก็การทำงานของร่างกาย ปรากฏว่าในระหว่างที่ ป่วยเป็นโควิด ในระหว่างที่ติดเชื้อ การเผาผลาญกรดอะมิโนจะมีการเผาผลาญที่รุนแรงในระบบร่างกาย โดยเฉพาะอะมิโนที่ลดลงนะครับอย่างมากพวกวาลีนลิวซีนและไอโซลิวซีนหรืออะมิโนสายโซ่กิ่งที่เราเรียกกันนะครับมีการลดลงซึ่งอะมิโนกลุ่มนี้เป็นอะมิโนที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อและก็เรื่องเกี่ยวกับการอักเสบ และก็มีกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งนะครับจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่มีการลดลงอย่างมากและก็โดดเด่นเป็นพิเศษนั่นก็คืออะมิโนทอรีน ในกลุ่มผู้ป่วยโควิดนะครับทอรีนจะมีลดลง ในทุกกลุ่มใน4กลุ่มนี้ แสดงว่าทอรีนมีความสัมพันธ์กับ โรคโควิด เพราะทอรีนมีส่วนสำคัญและก็เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของระบบภูมิต้านทานช่วยให้การทำงานของกลุ่มเม็ดเลือดขาวและเซลล์ในระบบพวก T เซลล์หรือว่าเซลล์ทหารที่เป็นเซลล์ที่ต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งถ้าขาดทอรีนก็จะทำให้ระบบภูมิต้านทานเราอ่อนแอลง โดยทอรีนจริงๆแล้วในร่างกายก็พบมากอีกที่ระบบสมอง เพราะฉะนั้นถ้าขาดทอรีน ระบบสมองก็จะทำงานที่ผิดปกติไป ทอรีนก็ยังพบมากอีกที่ หัวใจ นะครับส่งเสริมการทำงานของหัวใจให้เป็นปกติเพราะถ้าขาดทอรีนระบบหัวใจก็จะทำงานที่ผิดปกติไปนะครับ หลังจากที่เราติดโควิดหรือป่วยเป็นโควิดมา แล้วหายจากโควิดแล้วนะครับการเสริมทอรีน ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับและอาจจะเป็นแนวทางการฟื้นฟูสุขภาพ ได้ตรงกับสิ่งที่เราขาดไปก็เป็นได้ โดยเฉพาะทอรีนเขามีส่วนสำคัญกับเรื่องของระบบสมอง ความจำ การมีสมาธิ ทอรีนเป็นกรดอะมิโนที่มีมากในจำพวกอาหารทะเลโดยเฉพาะหอยแมงภู่หอยนางรมและกระทั่งพวกปลาต่างๆนะครับ อันนั้นคือได้จากธรรมชาติ ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งก็คือได้จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีอยู่หลากหลายในท้องตลาด ในวันนี้เองนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ทอรีนเรียกว่าอะมิโนโปรมิกซ์ทอรีนพัทที่จะมาเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับท่านที่รักสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัย ได้รับ GMP HACCP ได้มาตรฐานสากลนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ติดตามกันได้เลยครับ
โปรตีน นับเป็นสารอาหารที่สำคัญหากไม่รวมน้ำและไขมันแล้วร่างกายประกอบด้วยโปรตีนถึง 80% เป็นโครงสร้างของทุกเซลล์ แต่สิ่งที่ร่างกายต้องการแท้ที่จริงแล้วหาใช่โปรตีนไม่แต่คือกรดอะมิโนที่เป็นโครงสร้างของโปรตีนนั่นเอง ทอรีน เป็นหนึ่งในกรดอะมิโนที่สำคัญมากและจำเป็นต่อการทำงานในระดับเซลล์ ทำหน้าที่ควบคุมการเข้าออกของแคลเซียม แมกนีเซียมโซเดียมเข้าสู่เซลล์ซึ่งจะช่วยคงความสมดุลรวมทั้งความเป็นกรดเป็นด่างของร่างกายและยังทำหน้าที่สำคัญในการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางคือสมองและไขสันหลังที่ทำหน้าที่ควบคุมการรับข้อมูลและการสั่งการของระบบประสาททั่วร่างกายทอรีนยังช่วยในการแบ่งตัวของเซลล์ภูมิต้านทานในเม็ดเลือดขาวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและกำจัดพิษที่สำคัญป้องกันเนื้อเยื่อปอดไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ทอรีนพบมากที่สมองตาและหัวใจ ทอรีนจำเป็นมากกับการเติบโตของเซลล์สมองในวัยเด็กยังทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์สมองไม่ให้โดนทำลายซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมอีกทั้งยังส่งเสริมและควบคุมการทำงานของกระแสประสาทให้เป็นปกติตา พบมากที่ชั้นเรตินาถึง 45% ของกรดอะมิโนอิสระทั้งหมดในร่างกายและในเรตินามากกว่า 50% ของทอรีนจะอยู่ในชั้นรับแสงจะทำหน้าที่ป้องกันการทำลายของแสงที่รุนแรงและสารเคมีต่างๆที่เป็นสาเหตุทำให้จอประสาทตาเสื่อมโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อหัวใจจะพบทอรีนถึง 50% ของกรดอะมิโนอิสระทั้งหมดในหัวใจทำหน้าที่สร้างความสมดุลของ แคลเซียมและโซเดียมทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงและทำงานเป็นปกติ ทอรีน นับว่ามีบทบาทกับทุกเซลล์ในร่างกายจำเป็นต้องได้รับจากอาหาร เพราะที่ร่างกายสร้างได้จะรวมกับกรดน้ำดีเพื่อย่อยไขมันเท่านั้น ส่วนบทบาทหน้าที่สำคัญอื่นๆ ต้องได้จากอาหาร อะมิโนโปรมิกทอรีนพลัส เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประกอบด้วยทอรีน และสารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่ทำงานส่งเสริมกัน คัดเลือกวัตถุดิบเกรดสูงนำเข้าจากต่างประเทศ ผลิตขึ้นตามมาตรฐานกรรมาธิการมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศ GHPS สากล และได้รับมาตรฐานความปลอดภัยด้านการผลิตของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HACCP จาก Intertek และได้ขึ้นทะเบียนอย.โดยถูกต้องจึงมั่นใจได้ในความปลอดภัย ประโยชน์ของอะมิโนโปรมิกทอรีนพลัสช่วยการทำงานของสมองและประสาท ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า ฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับ ปวดศีรษะ ความจำถดถอย ช่วยให้การสั่งการและการตอบสนองดีขึ้น ช่วยให้มีสมาธิ ยังช่วยป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องดวงตาจากการทำลายของรังสีและอันตรายจากแสงสีฟ้า ช่วยผู้ที่มีปัญหาตาพร่ามัวสู้แสงไม่ได้ ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ช่วยให้ร่างกายสดชื่น ลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ช่วยฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ที่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ร่างกายเสื่อมโทรม กล้ามเนื้ออ่อนแรง อาการเหน็บ ชาตะคริว หัวใจและการไหลเวียน ช่วยกล้ามเนื้อและการทำงานของหัวใจให้แข็งแรง ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ช่วยให้การไหลเวียนเลือด ลดปัญหาเรื่องความดันที่ผิดปกติ ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง เสริมภูมิต้านทาน ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง ลดการอักเสบ การติดเชื้อ ปกป้องตับ ไต ปอด ช่วยขบวนการล้างพิษ ปกป้องเซลล์ตับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษและมลภาวะอยู่เป็นประจำ ช่วยให้ไตทำงานเบาลง ช่วยผู้ที่มีปัญหาไขมันพอกตับ ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อปอดจากมลภาวะและควันบุหรี่ ช่วยการเผาผลาญและเพิ่มการดูดซึม ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน รวมถึงการเผาผลาญไขมันในผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก ช่วยดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุรวมถึงสารอาหารต่างๆ ให้เข้าสู่เซลล์ได้ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมฮอร์โมนและต่อมไรท่อ ช่วยการหลั่งกรดฮอร์โมนซ่อมแซมร่างกาย ส่งเสริมการทำงานของต่อมไรท่อให้ทำงานเป็นปกติ ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศและฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ อีกทั้งยังช่วยสร้างความแข็งแรง และการเคลื่อนไหวของสเปิร์มอีกด้วย ส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ช่วยการดูดซึมแคลเซียม แมกนีเซียม ซึ่งเป็นโครงสร้างของกระดูก ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ขนาดบรรจุแคปซูลละ 1,200 มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูล พร้อมอาหาร วันละ 1-2 ครั้ง